มองนานๆคนสวย
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกเตะขาขวานะครับกางขาออกจังหวะจะเป็นและแปดนะครับยกมือขวาขึ้นมองนะจากนั้นให้ย่อลงครับเล็กน้อยสะโพกไปทางซ้ายขวาสลับกันไปเรื่อยๆนะครับจังหวะจะเป็น1 2และมือขวาวาดนะครับที่3และมองที่4และชี้ไปข้างหน้าต่อเลยครับที่5และย่ำขาขวามือลง6ซ้ายอยู่หน้าขวาอยู่หลังนะครับแล้วก็สลับการย่ำซ้ายที่7และมือซ้ายครับยกขึ้นมองที่8จากนั้นทำเหมือนเดิมเหมือนตอนแรกเลยครับสะโพกไปทางด้านซ้าย1ขวา2วาด3มอง4ชี้5ย่ำเหมือนเดิม6 7และค้าง8นะครับจากนั้นย่ำขาขวานะครับมือรวบศีรษะที่1 body wave ครับผมจากนั้นหมุนสะโพกด้านขวาที่2และกลับมาหมุนตรงกลางที่3มือไขว้กันและย่อลงด้านซ้ายที่4จากนั้นครับผมให้ก้าวขาขวาไปทางด้านซ้ายพร้อมกับมือขวาทุบนะ1สลับออก2 3 3และออก4และก้าวขาขวาไปข้างหน้ามือไขว้5และออกฟรี6 7เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้างเตรียมพร้อมครับ stand by 5 6 7เตะแปะสะโพก1 2วาด3มอง4ชี้5ย่ำ6 7ขึ้น8ซ้ำ1 2วาด3มอง4ชี้5ย่ำ6 7เสยผมเลย1 2ขวา3 4กลาง5 6ซ้าย7และย่ำขวาทุก1 2 3 3 4 9 5 4 6 7 8เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยโอเคครับผมเตรียมพร้อมครับ5 6 7เตะแปะสะโพก1 2ว่า3มอง4ชี้5ย่ำ6 7 3 8ซ้าย1 2ว่า3มอง4ชี้5ย่ำ6 7ค้าง8รวบ1 2หมุน3 4กลาง5 6ซ้าย7และ9ทุบ1 2 3 4 9 5 4 6 7 เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับ และก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงมองนานๆนะครับของน้องๆวงฟลิปนะครับบอกเลยว่าเพลงนี้นะฮะเน้นสะโพกเป็นหลักเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกเต้นก็สามารถฝึกได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดใครที่ยังเต้นไม่ได้นะครับหรือยังเต้นไม่ทันนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย